สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุกูสุคนครับมื้อนี้มาพบพ้อกันในช่อง อัพ Channel ครับ หลังจากที่ อัพ Channel หายไปโดนนะครับเนาะเป็นเดือนสองเดือนสามเดือนแล้วล่ะครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่ง อ้อยไร่ละ ห้าสิบ สามสิบตันก็พอพี่น้องนี่แหละครับ ก็คืออันนี้ก็คือเป็น พื้นที่ที่ บ่าวอัพได้ใช้ถ่ายคลิปปลูกเห็ดเฟียงตะกี้เนาะเห็ดฟางอะไรอยู่เพาะเห็ดฟางตะกี้ก็บ่าวอัพ อันมื้อที่นี่ก็เอามาปลูกอ้อยแล้วครับพี่น้องครับนี่เลยพ่อกับแม่เพิ่นก็เอามาปลูกมาปลูกอ้อยถิ่มไว้ เฮาบ่ต้องเฮ็ดเกษตรในพื้นที่นี้เอาปลูกอ้อยเล่นๆถิ่มไว้พี่น้องมีหัดมันครับนี่ อันนี้ก็ เพิ่นก็มาพากันมาขุดมันออกครับนี่พ่อกับแม่มาเอามันออกเพราะว่ามันงำอ้อยครับพี่น้องครับ มีหัวเล็กน้อยครับเพราะว่าเพิ่นปลูกไว้ร่องกลางพี่น้องปลูกผสมผสานกันไว้ครับคุณนะซองสอดเลย นี่ก็มีหัวใหญ่นะครับพี่น้อง มัน ก็น่าจะคิดว่าน่าจะได้ขายครับ อันนี้ก็ลิใบออกเบิดเลยพี่น้องเบิ่งเลยครับ เดี๋ยวเข้าไปเห็นบ่ครับ เดี๋ยวเข้าไปสอดเลยพี่น้องเบิ่งเลยครับ นี่ก็ อ้อยก็สูงประมาณสามเมตรแล้วล่ะครับนี่ความสูงก็สูงเติบแล้วสูงกว่า ผมหัวคนหลายไปกินก็ประมาณครึ่งหนึ่งครับพี่น้องครับ นี่ก็ กำลังขุดมันออกครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปถาม เจ้าของสวนเพิ่นครับพุ่นนะ ในป่าอ้อยพุ่น นะครับ ลำมันเดี๋ยวกำลังตัดใบออกครับพี่น้อง นี่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งมุม นี่แหละครับพี่น้องครับ แปลงที่เฮา พ่อกับแม่ดอกว่ามันทมดอกมาท้าทางใบออกครับพี่น้องนี่ ก็ มีแต่ลำครับเรียงกันงามเลยครับพี่น้องครับ อ่า เดี๋ยวไปหาเจ้าของเพิ่นกัน นี่นะครับพี่น้องครับบรรยากาศในป่าอ้อยก็มีแต่ลำเลยครับนี่โอ้ ว่า อันหนาว่าหากล้อง เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งอ้อยครับ กำลัง ต่อกำลังตัดลำอ้อยตัดลำลำมันนะครับนี่ นะครับ
อ้อยพันธุ์อ้อยพันธุ์
อ้อยพันธุ์ครับ เพิ่นว่าสิเอา
อ้อยพันธุ์ที่ดีของมนุษย์ศาสตร์ น้ำแข็งที่บนโลก
<laughs> เบิ่งเลยครับพี่น้อง บ่ได้กินด้วงดอกเพราะว่าบ่บ่มีใบ <laughs> มีมีพันธุ์ขาวความพุ่นเนาะอ๋อ นะครับพี่น้อง อ้อยไร่ละสามสิบตัน ปลูกเห็ดพันธุ์เบิ่งเบิ่งต้นมันโลด ไปตัดต้นมันโซ่นะ เบิ่งเลยครับพี่น้อง มันก็สูงสูงนะครับพี่น้องครับพี่น้อง สูงท่วมหัวเลย เอ้ยไปมองอ้อยงามๆนี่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 พี่น้องเบิ่งครับความสูงของอ้อย คือลิใบเอาไว้เบิดแล้วครับเนี่ย แกะกาบออกเบิดคนเลี้ยวไปมิตรล่ำเลยครับ สิขาย ตรงนี้ครับบรรยากาศ ข้างนี้เหลืออยู่สองข้องพันลิมันวะ อันนี้ อันนี้มีพันธุ์อ้อยด่างผมได้พี่น้องผู้ใดสนใจก็ทักมาได้ครับ <laughs> คอมเมนต์มาได้แอดไลน์ไป <laughs> เนี่ย เบิ่งเลยครับ มีแต่ลำสวยๆ นี่หลุมไปต่อมัน นี่เลยครับพี่น้องครับ อันนี้ก็ลำกว่า สูงครับพี่น้องครับคุณนะ จะใบกล้องกับไข่แน่กล้องเขาชัดจักหน่อยครับเนี่ย เพราะว่า เราอัปเดตถ่ายคลิปโดนนะครับพี่น้องผ้าของเบิ่งมันซื่อเบิ่งอ้อย นี่นะครับ ว่ามันเดี๋ยวเบิ่งว่ามันอ้อยไฟใหม่ <laughs> นี่เลยครับ สูงสูงกว่าคน ได้ละ เบิ่งเลยพอยืนเนี่ย สูงดีครับพี่น้องครับคิดว่า สำหรับพี่น้องที่เขามารับชมเนาะก็รบกวนนะด้วยครับพี่น้องครับกดติดตามเป็นกำลังใจนะด้วยครับ เดี๋ยว ตอนจากนี้ไปก็น่าจะถ่ายคลิปไปเรื่อยครับพี่น้องครับ เพราะว่าบ่าวอัพเริ่มสิบ่มีอยากเฮ็ดแล้วบ่อยากมีงานแล้วช่วงนี้ <laughs> บ่มีบักแฟงเก็บขายแล้วครับพี่น้อง นี่เบิ่งนะครับโคตรสูงเลยพี่น้องอืม แล้วพี่น้องที่เขามารับชมอยู่เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากติดตามเป็นกำลังใจครับ เดี๋ยวตอนตัดขายได้สิมาถ่ายคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆครับ แล้วคลิปนี้ก็สวัสดีครับ